ต่อกันที่อีกหนึ่งกรณีนะครับคุณผู้ชมมีชายปริศนาอยู่คนหนึ่งซึ่งจนถึงขณะขณะนี้ก็ยังไม่ทราบนะอ่านะครับว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรซึ่งชายคนนี้เนี่ยอายุราวๆประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนี่นะครับซึ่งอ้างว่ามาตามหาเพื่อนแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งเรื่องของเรื่องก็คือนี่นะครับมาตามหาคนที่ชื่อว่าโต๊ดนะฮะชาวบ้านเนี่ยก็ตอบไปว่าโต๊ดเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านมานานแล้วซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ยอมก็พยายามที่จะไปตะโกนแล้วก็เรียกหาโต๊ดโต๊ดอยู่นั่นนี่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งบอกว่ามีการไล่ทำร้ายรถที่วิ่งผ่านไปมาด้วยนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเข้าควบคุมตัวซึ่งก็ยังเกิดอาการคลุ้มคลั่งไม่หยุดครับ
อืม ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมศูนย์วิทยุตำรวจสภ.ประโคนชัยอำเภอประโคนชัยที่จังหวัดบุรีรัมย์รับแจ้งมีชายคลุ้มคลั่งแล้วก็ไล่ทำร้ายผู้ขับขี่รถผ่านไปมานะครับภายในซอย สิบเก้า ถนนชัยศรีเขตเทศบาลประโคนชัยอำเภอประโคนชัยนั่นเองครับ ต่อมาตำรวจชุดปราบปรามของสภ.ประโคนชัยนำกำลังเข้าตรวจสอบเนี่ยฮะมาถึงจุดเกิดเหตุก็มาพบชายอายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีใส่กางเกงยีนแล้วก็เสื้อยืดสีดำนะครับยืนอยู่กลางซอยพยายามเอาหมวกกันน็อกทำร้ายคนที่ขับขี่รถผ่านไปมาในละแวกดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเข้าเจรจาแต่ยังไม่ยอมนะครับสุดท้ายอย่างที่เห็นนี่นะครับก็มีการควบคุมตัวกันอย่างชุลมุนจนสามารถควบคุมตัวได้ในที่สุดนั่นเองครับ อีกหนึ่งประเด็นที่น่ากลัวก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Honda พี ซี เอ็กซ์ สีน้ำเงินทะเบียน หนึ่ง ขอไข่ยอหญิง สองแปดหกหก กรุงเทพบริเวณใต้เบาะรถเนี่ยมันมีขวานอยู่หนึ่งเล่มนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการตรวจยึดเอาไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นยังไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหนสำหรับชายคนนี้แต่ถ้าเกิดว่าดูจากป้ายทะเบียนนะมันเป็นป้ายกรุงเทพ
อืม
ไม่แน่ใจว่ามาจากกรุงเทพด้วยหรือเปล่าแต่ว่าท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือที่ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ ทีนี้สอบถามนางวันเพ็ญ โสประโคนอายุ ห้าสิบห้า ปีเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าผู้ประสบเหตุเล่าให้ฟังบอกว่าชายคนนี้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณหน้าร้านในลักษณะเหมือนกับเมาอะไรบางอย่างเห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกให้ย้ายรถออกไปจอดที่อื่นนะครับจากนั้นสอบถามว่าบ้านคนชื่อโต๊ดเนี่ยอยู่ไหนบ้านโต๊ดอยู่ไหนทำนองนี้ตนก็เลยชี้ทางให้พร้อมกับบอกว่าโต๊ดเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านมานานแล้วแต่ว่านายคนนี้ก็ยังไม่ยอมพยายามเดินเข้าไปหาบ้านของคนชื่อโต๊ดให้ได้แล้วก็ตะโกนเข้าไป แต่ก็ไม่เจอใครนะครับ หลังจากนั้นมาจึงอาละวาดอยู่กลางถนน โดยไม่ทราบสาเหตุ ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวดังกล่าวไว้นั่นเองครับนี่นะฮะคือถ้าอ้างอิงจากคำบอกเล่า เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีคนชื่อโต๊ดอยู่ในละแวกนี้จริงๆนะฮะคุณรัน
ค่ะ
เนี่ยฮะเหมือนกับเขามาตามเพื่อนของเขาหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าคือตัวเองเนี่ยก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง และสิ่งที่ผิดก็คือไปไล่ทำร้ายคนในละแวกนั้น ไปไล่ทุบรถนี่นะครับ ก็คลุ้มคลั่งจริงๆ เพราะว่าดูอาการแล้วก็ไม่อยู่นิ่งเลยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
เลยเนาะแล้วก็จัดของไม่ถูกนะ
ใช่ไหมอืมตกใจกลัวมัน
ก็มันก็เดินมาถึงตรงนี้เนาะนะกบมันก็ไม่กล้ามองมันเนาะไม่กล้าสบตามันมันก็เดินเฟียงมุกกระดกมันก็เดินเดิน โวยวายอะไรด้วยมาถึงตรงนี้แหละ
ครับ
นะกบก็ไม่กล้าสบตามันกบก็ก้มจัดของเฉยๆกลัวมันเข้ามาเวียงหมวกกันนกมาก็เซ็ตหมดเลยแหละ
อืมครับ
แล้วพอดีพอดีเหลือไปเห็นรถตำรวจมา
อืมก็ยังเชื่อ
อ่า
ตำรวจมานี่รู้สึกอุ่นใจไหม
เอออุ่นเองเนาะ <laughs> ตำรวจให้ตำรวจมาถ้าตำรวจมาแค่สองคนไม่อุ่นใจหรอกเอามันไม่อยู่หรอก
อืม ครับ โอเค
มันเออมันมันมันมาถึงมันก็มาจอดมันมาถามหาเพื่อนมันถามหาเพื่อนว่าไอ้ว่าเอ้ไอ้ต้นไปทำงานนานแล้วมันไม่ได้อยู่บ้านเอ๊ะถ้าถ้ามันรู้ว่าผมมามันต้องมาเอองั้นบ้านไอ้ต้นอยู่ทางนู้น
เออ เออ
มันก็มันก็จะจอดรถตรงนี้นะนะกบว่าโอ้ยอย่าจอดตรงนี้มันเกะกะที่ขายของไปจอดที่อื่นแล้วมันก็จูงรถไปจอดตรงนู้นจอดนู้นมันก็เข้าไปเข้าไปหาไอ้โต๊ดไปเรียกหาไอ้โต๊ด มันก็ด่าไอ้โต๊ดเลยพอเรียกปั๊บมันด่าเลยไอ้สันดานเลวนี่มึงไม่ยอมมามึงไม่ยอมมาออกมาก็อาละวาดเลยอย่างเงี้ย
อารมณ์อะไรไหม
ออกมาก็อาละวาดมันก็ทุบรถคันนู้นทุบรถคันนู้นแต่มันก็ มันก็ เบี่ยงหมวกกันน็อกไปทั่ว มอไซค์สามสี่คันมามันก็เขาก็หลบมันเนาะ รถยนต์ก็ต้องหลบมันนะเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> รถยนต์ก็หลบมรถมอไซค์ก็หลบ
อืม
หลบมันสักครู่เลยนะก็ว่าโอ้แต่จุกไม่ได้เรื่องแล้วโทรหาตำรวจโทรหาตำรวจน้อยตำรวจน้อยเอาลงเอารถโรงพักมา
อ๋อ
เลยโทรหาตำรวจน้อยสักครู่ตำรวจก็มาโอ้โหมันก็อาละวาด